ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ใครมาเปิดคลิปให้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ น้องเจอรี่ น้องเจอรี่ วันนี้พามาเลี้ยงเด็กน้อยนะคะ
ดุงดุงดิงดุงดุงดุงดิงดุง
ขาวจั่วเลย
อะดุงดุงดิงอะดุงดุงดิงดุงดุงดิง
อุ้ยอุ้ยดูหมาหน่อย
อ่ะ ทำมา ทำมาเฮ้อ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 
อยากเล่นกับน้อง จินนี่อยากเล่นกับน้อง จินนี่อยากเล่นกับน้องเหรอ สวัสดีครับจุดเหลอ อาจุดโด ฮัลโหล
ยิ้มหน่อยเร็วจะได้ยิ้มหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ยิ้มเลย เข้ากล้องไม่ยิ้มเลย ไม่ยิ้มเลย อู้อู้ อู้มองน้องหมา
ขี่ป่ะฮะ คือจังมีกินตูตู
ไม่ ตูดยิ้มเฉยเลย อะดมตูดดมตูด อะดมตูดดมโอ้ยยิ้มเฉยเลย
แอมจะอาบน้ำอ่ะ
ยิ้มเฉยเลย อะดมเจอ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 
อะดึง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 
น้องยิ้มน้องยิ้ม
เดี๋ยวเอาก้อนก็ได้พ่อไปเฮ็ดเวียกพ่อ
อะยิ้มเจอเจอ เด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะ
เบะเด้อเบะโชว์ดูเบะ เบะ เบะเบะก่อน
อาจจะเอ โอ้เบิ่งเบิ่งคิวเพิ่นแน่ดุกดุก
ฮู
อู้อู
เบะ
้
เบะเบะไปดูเบะเบะ
ปกติไม่เคยเบนะคะ อารมณ์ดีมากเลยนะ
ให้โอ
โอ้
้มาแกล้งมาแกล้งดู
อาจึงจึงอาจึงจึงจึง
เขาชอบท่านี้
อาจึงจึงจึงระวังโดน
ชอบท่าบิน อู้
อู้
อะเดี๋ยว
อู้ใครบินได้ อะดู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 
เจอรี่บิน ด
ดูู อาจู
ชู
อาจู
ยิ้ม
ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึง ปวดแขนไหม ดมตูดค่อยยิ้มเนาะเจอรี่เนาะ เมื่อกี้ดมตูดแล้วยิ้มเลย
อุ้ย เสื้อแดงกันทั้งบอน
หันหันหันเบ้เหรอเบ้เหรอเบ้เหรอ